นะครับ คุณฮุกเกลนี่
นั่นสองคนนั้นอะ
หลักการของฮุกเกลก็คือใช้ได้เฉพาะพายนะครับใช้ได้เฉพาะ pi
ทีมเนี้ยสองคนนั้นน่าจะ แต่ทีมมึง
pi interaction นะ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันมีฟรีอิเล็กตรอนนะครับ ซิกมามีฟรีไหม พอมันสร้างพันธะซิกมา ซิกมาเป็นเกิดจาก s orbital ใช่ไหม s orbital พายอะพายงง ซิกมากับพาย ซิกมากับพายนะครับ
กูหาทางออก
เอ้าทำไมมันไม่เลื่อน เอาละ คราวนี้ ต่อเนื่องจากสิ่งที่เราเรียนนะครับ ต่อเนื่องจากสิ่งที่เราเรียนก่อน เดี๋ยวคุณจะงงนะ wave function ที่เกิดจากการบวกบวกบวกกัน คุณรู้ละคือ linear เขาเรียกว่า linear combination นะ ก็คือ LCAO นั่นเอง A คือ atomic orbital นะก็คือเอา wave function ของอะตอม wave function ของไฮโดรเจนอะตอมนั่นแหละ พูดง่ายๆนะครับ atomic orbital นะ เอามารวมๆกัน เอามาบวกกัน ให้เป็น linear combination แบบนี้ นะ หลังจากนั้นนะครับ เราจะใช้ทฤษฎี variational method ในการหาพลังงาน เหมือนที่เราทำไปเมื่อกี้เลย เหมือนกันเป๊ะนะเหมือนกันเป๊ะ ก็คือการหาพลังงานโดยใช้ฟังก์ชันนี้ เหมือนกันเลยนะ เหมือนกัน เหมือนกันนะครับ เหมือนกัน เหมือนกัน นะ เราก็จะหาพลังงานได้นะครับ ปุ๋ย นะ เอามาหาพลังงาน energy นะ ก็เหมือนกับ step ที่2ของเรานะครับ เหมือน step ที่2ของเรา เอ๊ะ ผมเขียนเป็นสีดำวงกลมทำไมเป็นสีน้ำเงินได้ ลองใหม่ดูสิ ไม่เหมือน เสร็จแล้วนะครับ สิ่งที่ได้ก็คือ circular equation หรือ circular matrix ใช่ไหมที่เราได้เมื่อกี้นะ ในชีตที่แล้วนะครับ คือผลที่ได้นะ หลังจากเรา diff นะ diff เทียบกับตัวแปรแล้วนะครับ diff เทียบกับตัวแปรแล้วเราก็จะได้ circular equation หรือ circular matrix เอ๊ะทำไมมันมืดอ่ะเนี่ย ของคุณมืดไหม สงสัยจะเป็นลมนะหน้ามืด เอ๊ะ มันมืดอ่ะอย่างนี้ไม่เห็นมืดเลย เกิดอะไรขึ้นอ่ะ เดี๋ยวเปิดปิดใหม่ก่อนนะครับ เออ อ่า มันมืดอยู่หน้าเดียว ก็เรียนมืดๆอย่างนี้แหละครับ ไม่เจอนะ ไม่เห็น เอ๊ะทำไมมันมืดวะ ปรากฏการณ์ธรรมชาติ เอ้ยไม่ใช่
อะไรนะ ฮะ อะไรนะ ขออีกที
เฮ้ย จะ
แน่นอน
เรียนไปเลยเรียนไปเลย เดี๋ยวจะเลิกแล้ว เรียนไปเลย เดี๋ยวจะเลิกแล้ว <laughs> เออต้องไปทำภารกิจสำคัญ เอ๊ เปิดด้วยโปรแกรมอื่นได้ไหม ปึ๊บ Acrobat เอาเข้าไปนะครับ จริงมันใส่ลิขสิทธิ์ของมอเกษตรได้นะ โอ้ยขี้เกียจใส่ แป๊บหนึ่ง พัก5 นาที